จัดการให้คุณชายเขา
ทำไมอ่ะเขาไม่ขึ้นมาเหรอ
ผมอยู่เล่นผมไม่มีเสื้อใส่
วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่เห็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเรา มีการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น เพื่อจะเตรียมตัวไปแข่งขัน ในประเทศต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในช่วงปีนี้ในวันที่ 22 สิงหา ถึงวันที่ 9 กันยาจะมีการจัด วอลเลย์บอล ชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีการจัด รายการใหญ่ในประเทศไทย แล้วผมก็คิดว่า ในขณะนี้ วอลเลย์บอลของเราอยู่ในระดับที่ประมาณสัก18ของโลกนะครับคิดว่า ถ้าเราฝึกซ้อมกันเรื่อยๆระดับ การแข่งระดับของโลกเราน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วก็หวังว่าในการแข่งขัน ชิงแชมป์โลกที่จะมาถึงนี้ถ้าพวกเรายังตั้งใจฝึกซ้อมกันอยู่ดีๆเราก็น่าจะมี หวังไว้ว่าจะได้เข้าในรอบลึกๆครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางโค้ชแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับที่ ได้ช่วยกันฝึกซ้อมให้นักกีฬาผมเห็นนักกีฬาฝึกซ้อมรู้สึกทุกคนมีกำลังใจและมีความสนุกสนานครับแล้วกีฬาวอลเลย์บอลก็พวกเราคงทราบดีว่า ทางประชาชนคนไทยนั้น เวลามีวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยทุกคนจะเฝ้าอยู่หน้าจอดูเพราะเป็นกีฬาที่สนุกสนาน นะครับ ครับก็ครับ